ครับวันนี้เราจะมาแนะนำการสตาร์ทเครื่องยนต์ปั่นไฟนะครับผมเป็นเครื่องดีเซลครับก่อนสตาร์ทนะครับให้เรากดวาล์วแดงๆข้างบนนี้นะครับ กดวาล์วเข้าไปนะครับแล้วเราก็สตาร์ทให้ได้รอบครับพอได้รอบแล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็เปิดใช้ไฟนะครับอันนี้เบรกเกอร์ไฟนะครับต้องดันขึ้นก่อน แล้วก็เปิดใช้ไฟได้ตามปกติเลย เครื่องยนต์จะทำการเร่งของตัวเองนะตอนเวลาใช้ไฟนะครับ อันนี้เป็นระบบ ATS นะครับถ้าเกิดเสียบปลั๊กถ้าเกิดมีกล่องเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ ก่อนสตาร์ทดูด้วยนะครับสวิตช์แดงตัวบนนี้ต้องอยู่ทางขวามือตลอดนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ทางซ้ายมือจะสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องดันไปทางขวาตลอด
แล้วก็น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนี่ ดูให้เสมอปากเกลียวนะครับปากเกลียวคือขอบนะครับ นี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับขอบเกลียวนี่เลยครับ
ตัวถ่าย
ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวถ่ายครับ ไปครั้งแรกนี่คือ50ชั่วโมงให้ถ่ายครั้งต่อไปคือประมาณ100ชั่วโมงนะครับ ตัวถ่าย
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่อยู่นี่อยู่แล้ว
ถ้าไม่
ถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานนะครับนานๆนะถ้าเกิดจะเก็บไว้เป็นเดือน2เดือนให้ถอดขั้วแบตออกขั้วหนึ่งนะครับ เพื่อรักษาแบตเตอรี่นะครับ